มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ผู้สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวกะเมนพม่าก็ว่าสบายดีสู่คนพอกับข่อยอีกแล้วลิงเล็ก มื้อนี้ลิงสิพามากินนี่พี่น้องกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้น น้ำยาไตพี่น้อง น้ำยาเหนือ น้ำยาไต นี่ มี เลือดนำ เทลงไปเลยลาดลงไปเลย แต่ว่าบ่มีขาไก่แม่พี่น้องเนาะ บ่มีขาไก่ก็บ่กินแล้ว นี่แซ่บๆมาเด้อครับพี่น้อง มาจวดเป็นหมู่ข่อยแหน่ ว่าซาน เดี๋ยวซะเนาะ เป็นจังใดเป็นจังใดซาวก่อนซาวก่อนซาวให้มันเข้ากัน ซาว ซาวขะล่นขะล่น นี่ ซาวเนื้อ กินขนมจีนกินขนมจีนก็คือข้าวปุ้นข้าวปุ้นอันเป็นติ้วอันเป็นติ้วเนาะพี่น้องอุ้ย เลือดกระโดดไหม เด้อพี่น้องเด้อจวดเด้อผักก็มี สลอกสลัดก็ว่าไป ว้า ทรงสิแสบหรือจังได้แหละ ลองดูคำแหลกแหกมัน คักอยู่พี่น้องคักอยู่ ตามด้วยผักซาวด้วยมือ พริกพริก คุยกับปิ ลงมานะ เด้อพี่น้อง สลัดสลัด แซ่บอย่าบอกไผ เห็นบ่ครับ น้ำสิลอยๆจักหน่อย ขนมจีนต้องน้ำลอยๆ บ่ค่อยแซ่บ เพราะว่าขนมจีนมันดูดน้ำเลยเนาะ เข้าตาผู้ขาซะ แตงกวา พริก เดี๋ยวไปลงกัดเบิดนี่ หูดับ นี่ แซ่บครับ ทั้งมือทั้งส้อม ข้าวปุ้น ขนมเส้น เส้นเพิ่นเหนียวๆ บ้านลิงเล็กเอิ้นข้าวปุ้นเด้นี่ ข้าวปุ้น ถ้าถามว่าเฮ็ดเองบ่ลิงเล็ก เหอะ ซื้อมา ชุดละ 40 บาท งานหลายพี่น้อง เปิดงานมางานถ่วมตัว เลิกงานก็2 ทุ่ม มีเวลาวิ่งหาพี่หาน้อง เล็กๆน้อยๆ อย่าว่ากันเด้อครับอย่าเขียดอย่าคมอย่าจมให้ลิงเล็กเด้อ เฮ็ดได้สักของแซ่บอยู่กับผู้มักคือเพิ่นว่า เบิดมานะ ป้าเผ็ดเลย ไปก่อนเด้อครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะครับคลิปนี้เป็นกำลังใจเรื่องๆนำเด้อครับบ๊ายบาย